โอ้โห
ทีมปัญญเอฟซีอยู่ทาง
นะครับ
กระ
มีการจะให้กาฟี่เปลี่ยนกับบังนุชแล้วนะฮะเพราะว่าจะทำให้อัคนีอัคนีแทงให้ไม่พ้นยังติดที่ปันหยีจะตีเสมอลูกนี้เลยไหมแต่หนึ่งสองไม่พ้นติดบังนุชโอ้โห ยังได้อยู่ที่ปันหยีพยายามคืนให้กับผู้รักษาประตูตั้งเกมมาใหม่อีกรอบหนึ่งแทงมาให้กองกลางครึ่งบอลแทงให้อีกรอบ
ปัญเอฟซีปัญเอฟซีหมายเลขสอง
แทงให้อีกที่เบอร์สิบสี่
ได้แล้วปัญเอฟซีโค้ชต้องมาเองแล้ว
เบอร์สิบสี่ ทำทางหาทางเพื่อนอยู่
ไม่ได้ตามหลังไม่ได้น้องหมอนเคยเราจะแพ้หมอนทองไม่ได้
คืนให้กับทางกองหลัง ยังครึ่งบอลอยู่ นะฮะแม่
โอเคครับ
ป้อมอัคเนนะฮะขนาดเล่นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะ
มีการเปลี่ยนตัวนะคะตอนนี้
เอาแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนะกาฟี่แล้วก็เบอร์สิบเอ็ดลงไปนะฮะกาฟี่กับบังนุชออกเออกาฟี่กับบังนุชเปลี่ยนกันแล้วก็มีการเปลี่ยนซีสุปกรณ์นะฮะ
ตอนนี้อยู่ในความครอบครองของ
เอาน้องกายลงไปแทน
เอฟซีผู้รักษาประตูของหมอนทองวิทยาหมอนทองนะครับ
เอาละครับกาฟี่ได้บอลอยู่กาฟี่กองหลังร่าง
เกี่ยวไปหมายเลขสี่หมายเลขสิบกลับซ้ายนะครับ
ทึกซัดไปสิ ป้อมอัคนีออกไปแล้วนะฮะ
หมายเลขสี่ตอนนี้ก็ขยับให้หมายเลขสิบสี่
น้องป้อมออกไปพักกับแตงปนวัฒน์นะครับ เจ้าหนุ่มสุดหล่อโอปป้านะฮะน้องแตงเนี่ย
ในปีกซ้ายปีกซ้ายส่งกลับมาหลังนะครับหมายเลข
นึกว่าพระเอกเกาหลีกาฟี่ได้บอลแทงให้กับน้องกาย
สี่ ส่งไปทางด้าน
น้องกายเล่นง่ายๆคืนให้กับปอโต้ปอโต้ยังไม่โดนเปลี่ยน
ปีกคว่ำนะครับ มีหมายเลขสิบสองนะครับของทีมหมอนทอง
คืนให้กับกาฟี่อีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้เป็นการแข่งขันบอลกระชับมิตรนะครับ
กาฟี่คลึงบอลด้วยฝ่าเท้ายังได้อยู่แตงปนวัฒน์โดนแย่งไหม
ระหว่างหมอนทองวิทยากับปัญญี
จะซัดไหมโอ้โหฟากอบ
สี่นะครับ
นิดเดียวนะฮะ
โดยประตูทานะ
ซัดอีกรอบหนึ่งโอ้โห
เรียกอีกครั้งหนึ่งครับ
แม่
ถูกสกัดออกไปครับ
นะฮะปันหยีพยายามจะทำเกมแล้วก็พยายามจะยิงฮะ ติดฟากอบจังหวะหนึ่งจังหวะสองยังซัดอีกไม่ได้นะครับโอ้บอลลอย
ตอนนี้ทั้งคู่นะครับ เป็นปีทั้งคู่นะครับ
บอลลอยน้ำไปแล้ว
น้ำไปเรียบร้อย
แต่
ค่ะ
ไม่ห่วงครับ
ระมัดระวังระมัดระวังในสนามครับ
เรามีเจ้าหน้าที่พายเรือนะครับลงไปเก็บบอลเรียบร้อยไม่ต้องห่วงฮะ
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเข้าไปนะครับสองสามคนเลยนะครับ
โอ้โห นะฮะรบกวนอันนี้นะครับอันนี้นะครับอืมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เป็นการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับเบอร์สาม
ระหว่างหมอนทองวิทยาเสื้อสี
บางอาร์มลงไปแล้วครับบางอาร์มลงไปนะฮะ
ขาวสลับเขียวนะครับ
เบอร์สิบสี่น้องแตงบรรณวัฒน์ส่งให้กาฟี่คลึงบอลด้วยฝ่าเท้าโอ้โหเล่นจะ
กับบันดีเอฟซีเสื้อสีขาวสลับน้ำเงินนะครับ
โยกให้กับทางแตงไม่ได้ปันหยีได้บอล ปันหยีได้บอลส่งให้กับทางปันหยีกองหลังนะฮะ
ตอนนี้หมอนทองวิทยา ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
พยายามทำเกมคลึงบอลรุมสาม
ครอบครองของปัญญีเอฟซี
ใครบอลออกมาที่
เอฟซี
กองหลังที่ปันหยียังได้บอลอุ้ยโดนแซะอาจารย์มองว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
ผ่านบอลขึ้นไปเป็นสกัดมาก่อน เอฟซีตอนนี้ครอบครองบอลที่กลางสนาม
จังหวะได้เปรียบพยายามยกมาให้กับเบอร์สิบซัดไหมไม่ได้แหม
เตะสกัดออกไปนะครับ
โอ้โหทุกคน
ผู้ตัดสินประสานหิมมินกับสละโสสันนะครับ
ขอบคุณหนึ่งหมื่นห้าพันท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะฮะ
ผู้ตัดสินเกมในวันนี้นะครับ
เอาละครับปันหยีเอฟซีซัดไปไหม
ของผู้ตัดสินนะครับตำนานของปัตตานีนะครับ
ซัดไปอีกทีหนึ่งฟากอบนะฮะโอ้โหไม่มีถุงมือด้วย
โอ้ลูกนี้ประตูรับท้ายอย่างสบายครับ
อันนี้แหละบอลฟุตซอลส่วนใหญ่เขาจะเล่นแบบนี้นะฮะ
ผู้รักษาประตูของทีม
อันนี้คือบอลฟุตซอลนะคะทุกคน
เอาละครับบางอาร์มได้บอล
หมอนทองนะครับ
อาร์มได้บอลแตะให้กับแตงบรรณวัฒน์สุดหล่อโอปป้าโอปป้าพาไปโอปป้าแตง
ตอนนี้หมอนทองหนึ่งศูนย์ค่ะ
ตอนนี้หมอนทองครับบอล
โอปป้าแตงให้กับกาฟี่กาฟี่คลึงบอลอยู่พยายามคืนให้กับอาร์มอาร์มจะยิงเลยไหมอาร์มยิงเลยโอ้โห
หมายเลขสองแล้วก็ส่งไปนะครับถูกสกัดออกไปนะครับ
แม่ นิดเดียวนะครับบอลฟุตซอลจังหวะยิงได้ยิงนะฮะ
อันนี้เป็นบอลฟุตซอล
โอปป้าแตงโอปป้าแตงจะเป็นฝ่ายเตะลูกคอร์เนอร์พยายามคืนมาให้กับฟากอฟผู้รักษาประตู
ฟาโตนะครับเป็นฟาโตนะครับของทีมหมอนทองเบอร์หนึ่งนะครับที่ส่งรายชื่อมานะครับ
คืนให้กับบางอามแต่ให้ง่ายๆบางอามพยายามจะ เล่นด้วยทักษะพาไปลากเลื้อยให้กับทางกาฟี่กับโอป้าแตงโอป้าแตงซัดไหมโอ้โหโอป้าแตงพยายามจะจ่าย
กอดดีนะครับ กอดดีลูกนี้ลูกนี้โอ้ยถ้าดูดูแล้ว
สวัสดีหนึ่งหมื่นหกพันท่านด้วยนะครับไลฟ์สดแบบน่ารักน่ารักชิวๆนะฮะจากทีมงานตะแคงบ้างหมอนทองยังได้อยู่กาฟี่ยังติดอยู่บาง
เฉียวที่ประตูไปชัดยางข่าวแตก ตัดออกมา
ปานเยพยายามกระชากมาดึงบอลไม่มีคนให้ ยังไงก่อน
พาบอลขึ้นไป
ยังได้ที่ปัญญีจะซัดไหมโอ้โห นิดเดียวนะฮะ เกือบเสียท่าตีเสมอไปเรียบร้อย
การตั้งเตะจาก
เอาละฮะ
หมอนทองวิทยานะครับ
ปากอฟ คุมเกมได้ดีส่งให้กับโอปป้าแตงโอปป้าแตงครึ่งบอลแทงให้กับทางกาฟี่
หมายประตูของหมอนทองนะครับฝั่งทองกอล์ฟนะครับหมายเลขหนึ่งครับ
กาฟี่ ให้กับโอปป้า โอปป้าแตงโอ้โหเล่นทักษะยังได้อยู่ที่กาฟี่กาฟี่คืนให้บางอามบางอามจะซัดเองเลยไหม
ที่เข้าหน้า แบบไม่รีบรีบนะ
บางอามแทงให้กับทางกาย
ว่าอย่างน้อยมาสัมผัสสนามกีฬาลอยน้ำ
กายกายแตะให้โอปป้าโอปป้าหลอกหนึ่งสองหลอกหนึ่งสองยังชุลมุนกันอยู่
กันโคโตที่นี่นะครับ
ยังได้อยู่ที่โอปป้าแตงซัดไปสิโอ้โห โอ้โหโอปป้าแตงนี่สุดยอดนะฮะ
ถ้าดูชม หมอนทองวิทยาขอเล่นแบบมีระเบียบวินัยนะครับ
โอ้โห เอาละครับ
ถ้าจะมีระเบียบอย่างที่ดีนะครับ
ตอนนี้ เล่นนะครับไม่ได้หนักหน่วงนะฮะเป็นกระชับมิตรจริงๆนะฮะเล่นตามเกมไปตามจังหวะเท่านั้นเองเอาละครับน้องกาย
ตามที่ทางโค้ช